ถือว่าเป็นเวลาช้านานที่ผมไม่ได้ขี่น้องบูชิดออกช่องเลยนะ ไปแล้ว let's go เอ้ยไฟเขียวนี่ว่ะ อย่าพึ่งอย่าพึ่งแดงอย่าพึ่งแดง แดงแล้วถือว่าเป็นเวลาที่นานเติบเลยนะที่ผมไม่ได้เอาน้องบูชิดออกมาถ่ายคลิปให้ทุกคนดู แต่ผมก็ใช้มันในชีวิตประจำวันประจำแหละก็วันหนึ่งก็คงจะแบบว่าขี่แค่1 กิโลถึง2 กิโลอย่างเงี้ยเนี่ยขี่ไปเซเว่นไปซื้อกับข้าวแล้วก็กลับมาบ้านแต่วันนี้นี่รู้สึกว่าอยากจะเอาน้องบูชิดไปยืดเส้นยืดสายขับทางไกลๆบ้างนะเพื่อเป็นการวอร์มรถก็เลยถือโอกาสในการ ถ่ายคลิปให้พวกมึงดูเนี่ย ให้ข้างหน้านี่สวยว่ะเดี๋ยวขอถ่ายปกคลิปข้างหน้าก่อนแป๊บนึง จะทำคลิปก็ต้องมีปกนะปกคลิปนี่มีส่วนสำคัญก็คือเป็นเหมือนกับว่าที่เชื้อเชิญ ให้คนเข้ามาดูในคลิปเรา ผมก็ต้องเลือกสถานที่ถ่ายปกคลิปให้มัน เหมาะสมที่สุดอย่างเช่นบ่อขยะ บ่อขยะตรงนี้นะครับเหมาะสมจริงๆกับรถกูเนี่ยเพราะว่ารถกูก็เป็น รถขยะนะ รถคันละ200,000ใส่ล้อซี่ลวด เอาซะแบบว่าเหลือ200 บาทเลยทำไมกลางไม่ออก <laughs> ขากล้องขยะ โอ้กูโยนมุมไหนสวยบ้างเพื่อนช่วยกูดูหน่อย อ๋อลืมไปพวกมึงนั่งกินข้าวอยู่หน้าคอมอยู่นี่หว่า นี่ต้องฉีกล้อด้วยฉีกล้อ ถ้าจะแปลงล้อซี่ลวดมาเนี่ยผมก็ใช้มา10 เดือนแล้วนะ10 เดือนคือใช้เกือบทุกวัน อย่างน้อยก็อาทิตย์หนึ่งก็ต้องมีแบบว่า3 วันเอาคันนี้ออกมาขี่คำถามที่หลายๆคนสงสัยก็คือว่าเอาล้อเล็กๆมาใส่รถมอเตอร์ไซค์คันใหญ่นี่ล้อไม่ดุ้งหมดเหรอเนี่ยดูเองกับตาเลยนะครับว่านี่คือมันไม่ดุ้งนะใช้เองมาก็10 เดือนแล้วไม่ดุ้งขี่ลวดหลุมประจำก็ไม่ดุ้งเอาไปขี่ออกทริปไปกับ600 โลมาก็ไม่ดุ้งมาถึงตรงนี้พวกคุณคงจะสงสัยแล้วว่าผมใช้ล้ออะไร ล้อที่ผมใช้ก็คือซูเปอร์แดกวันหนึ่งผมเลื่อน TikTok แล้วผมไปเจอคลิปคลิปหนึ่งก็เห็นเด็กช่างเอาค้อนทุบล้อโล แล้วล้อโลมันมีดุ้งเว้ยก็เลยสงสัยว่าไอ้ล้อยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรปรากฏว่าเป็นซูเปอร์แดกนะแล้วก็บวกกับผมเห็นเบลเคสอาร์เนี่ยพี่ที่ผมสนิทด้วยเนี่ยก็ใช้ล้อซูเปอร์แดกเหมือนกันถ้ามันทนแรงค้อนปอนได้ขนาดนั้น กูก็คิดว่ามันก็น่าจะทนแบบน้ำหนักรถ160 กิโลกรัมได้นะก็เลยเอามาใส่แล้วก็ทำการแปลงแปลงนี้ก็แปลงแบบบานตะไทยมหาตะไลคือแปลงทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่มันไปตรงรุ่นเลยนะครับไปเดี๋ยวผมเสียเวลามากพอแล้วเดี๋ยวเราไป ขี่รถเล่นกันเลยดีกว่าเพื่อเป็นการชาร์จแบตไปด้วยในตัวนะครับแบตที่ผมใช้ก็เป็นแบต ลิเธียมไอออนนะครับที่ช่างเป็กสร้างให้นะน้ำหนักมันก็เบาแหละแต่ข้อเสียคือถ้าแบบว่าคุณไม่ได้ขี่มันนานๆเนี่ย มันพังง่ายครับแบตพวกนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปแว้นกัน Let's go. ตอนนี้ผมไม่ได้กังวลอะไรแล้วเพราะผมทดสอบมาทั้งไปทริป600 โลขี่ลูดใส่หลุมแถวบ้านขี่แรงๆลองหมอบดู ล้อมันก็ไม่ได้มีความดุ้งอะไรเลยนะดูเดี๋ยวผมจะปล่อยมือให้ดูนะครับ เดี๋ยวหาทางตรงยาวๆก่อนเดี๋ยวผมปล่อยมือให้ดู โอเคทางตรงยาวๆแล้วดูนะผมจะปล่อยมือดูเนี่ยปะ นิ่ง นิ่งมาก อย่าทำตามนะเดี๋ยวขึ้นคำเตือนมาเลย <laughs> ว่าอย่าทำตาม แล้วก็มีอีกคำถามที่หลายคนก็สงสัยไม่แพ้กันก็คือ ใส่ล้อซี่ลวดอย่างเงี้ยยางเล็กๆอย่างเงี้ยมันแบนโค้งได้เยอะแค่ไหนวะเดี๋ยวผมมีรูปขึ้นให้ดูนะครับนี่ครับ มันแบนโค้งได้ประมาณนี้คือยางกูนี่เดี๋ยวแบบลองขอชีวิตแล้ว ว่าเอ้ย มันหมดขอบแล้ว ปล่อยกูไปเถอะ ก็ผมคงทำครั้งนั้นเป็นครั้งเดียวแล้วกันนะ <laughs> ผมจะไม่ทำอย่างนั้นอีกแล้วเพราะว่ามันน่ากลัวมาก เนี่ยถนนในหมู่บ้านคุณเห็นไหมมันจะเป็นแบบเป็นหลุมเป็นบ่อคูขาขาก็ ลูดไปเลยนะลูดไปเลย โอ้โหดึงเลยเมื่อกี้ หมายถึงหลุมนะครับหมายถึงหลุมแยกนี่มีความชุลมุน ชุลมุนชุลเก แล้วคุณพี่เขาไปอยู่เลนนั้นทำไมอ่ะ อ๋อแล้วเขาก็ผ่าไฟแดงแบบชิวๆสบายๆนะ โอเค เขาอาจจะแบบว่าไม่ค่อยปกติเท่าไหร่นะ อันตรายนะเนี่ยไปเอาคนไม่ปกติมาขับรถเนี่ยใบขับขี่ก็ไม่มีโอ้พี่แกแบบวิ่งเลนขวาตลอดเวลาเลย
สิไปไสนี่
ฮะถ่ายคลิปครับผม ครับเอาเวลามาสี่เขามาถ่ายคลิปเมื่อกี้ก็คือพ่อของเป็กนะที่เขาเป็นตำรวจอะ ที่ใครหลายๆคนแบบว่าชอบเข้าใจผิดว่านั่นเป็นพ่อผม จากคลิปของพี่เบล KSR นะ
ตำรวจมาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อ
ตำรวจมาพ่อเป็ก
พ่อเป็กตกใจหมด
พวกคนที่ดูคลิปพี่เบลแล้วบอกว่าเอ้ยพ่อพี่ออยมันเป็นตำรวจวะไม่ใช่นั่นไม่ใช่พ่อกูมึงกลับไปดูคลิปใหม่เดี๋ยวนี้ส่วนเรื่องแรงอ่ะคันนี้ผมตอนแปลงเป็นล้อซี่ลวดเนี่ยผมวิ่งได้อยู่170 GPS นะ แต่เท่านั้นก็คือกูกลัวแล้วกูไม่กล้าวิ่งไปกว่านี้แล้วเพราะผมไม่ใช่คนที่ขับรถเร็วนะครับเดี๋ยวผมหาทางโล่งๆแล้วผมแบบว่ากดให้ดูสักนิดสักหน่อยแล้วกัน เนี่ยมันขึ้นไวมาก แต่ผมคงจะไม่ทำ top speed นะ เพราะว่าผมกลัว อัตราเร่งคือ ถ้าเปรียบเทียบกับ R3 เดิมๆเนี่ย มันก็ดีขึ้นมาอยู่ประมาณ 20% ได้ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ น่าพึงพอใจนะสำหรับผม เนี่ยจอดตรงนี้ก่อนแล้วกัน สำหรับใครที่ยังไม่เคยเห็นรูปรถของผมเต็มๆนะครับเนี่ย นะครับดู นี่คือมันก็จะทรงประมาณนี้เลย ถ้าใส่ล้อซี่ลวดเข้าไปผมก็ได้มีการแบบว่าโหลดหน้าลงมาอีกนิดนึงให้แบบว่าซุ้มล้อมันเป็นดูอมๆนะครับแล้วก็เปลี่ยนสวิงอาร์มให้มัน ยาวของเดิมขึ้นมาอีกนิดหน่อยนะประมาณยาวขึ้นมาอีกนิ้วหนึ่ง ท่อเนี่ยก่อนหน้านี้ผมจะใส่เป็นท่อทรงเชงซึ่งมันดังมากๆเลยผมก็เลยเปลี่ยนออกแล้วใส่เป็นท่อ ปลายยาวๆแทนนะครับ นี่ ดูพอวงล้อ Super Drag เนี่ยมันกระทบกับแสงอาทิตย์ใช่ไหม นี่คนดูมันจะเป็นประกายอะประกายสีแดงด้านๆสวยงามเลยทีเดียวนะ การงัดเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งนะเพราะว่ารถคันนี้เนี่ยผมน่าจะยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาปีกว่าแล้ว ปีนิดๆเนี่ย ซึ่งอันตรายนะฮะอย่าหาทำน้ำมันเครื่องมันมีอายุแค่ประมาณ6เดือนถึง10เดือนเท่านั้นนะครับ การที่คนปล่อยน้ำมันเครื่องแบบโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนมาปีนึงเนี่ยมันจะทำให้ ระบบหล่อลื่น เสื่อมประสิทธิภาพและก็เข้าเกียร์ยากแบบผมเนี่ยเห็นไหมชิปมันเตะ ไม่ก็จะติดนะ ส่วนข้อเสีย อ๋อลืมพูดถึงข้อเสียของการใส่ล้อเล็กๆอย่างนี้เลย หลักๆทุกคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าใส่ล้อเล็ก หน้ายางเล็กลง หน้าสัมผัสก็น้อยลงเช่นเดียวกัน เข้าโค้งก็ดูไม่ค่อยที่จะมีความมั่นคงสักเท่าไหร่ แต่อีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นปัญหาหลักๆเลยก็คือ พอล้อหน้ามันเล็กลงใช่ไหมผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างที่จะต้านลมมากขึ้นนะครับปกติล้อหน้าที่ใหญ่มันจะช่วยแหวกลมให้เราระดับหนึ่งพอเราใส่ล้อหน้าเล็กปุ๊บ รถมันค่อนข้างที่จะต้านลม อยู่พอสมควร ผมก็เลยเนี่ยโหลดหน้าใส่เพื่อเป็นการแก้อาการนั้น นี่หลุมนี่ใส่หลุมโชว์เลย มั่นใจไงมั่นใจใน Super Drag เดี๋ยวได้เวลาที่ผมจะไป ซื้อกับข้าวแล้วนะเวลาที่ผมมาถ่ายคลิปอย่างเงี้ยเนี่ย 80% เลยไม่เป็นเวลาที่ผมมาซื้อข้าว เพราะโดยปกติแล้วผมอยู่บ้านเนี่ยผมไม่สามารถที่จะอู้งานมาถ่ายคลิปได้นะเพราะว่าผมก็ทำการทำงานแล้ว ก็ใช้เวลามาซื้อข้าวด้วยแล้วก็ให้แม่เฝ้าร้านให้ เพราะตอนนี้ร้านผมก็ยังไม่มีแผนที่จะแบบว่าจ้างพนักงานนะเพราะว่าแบบไม่มีตังค์จ้าง อ่ะเดี๋ยวผมขอไปซื้อข้าวเซเว่นมากินก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ผม และน้องบูชิต ก็ขอจบคลิปไปแต่เท่านี้แล้วก็ฝากล้อซูเปอร์เด็กไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกท่านด้วยนะครับ ถ้าคุณเกิดอยากจะพิเรน วิจิตรพิสดารวิมานส่วนตัวเหมือนกันกับผมเนี่ย คุณก็สามารถที่จะเลือกใช้ล้อซูเปอร์เด็กได้นะครับเพราะผมทดสอบมาให้ดูแล้วว่ารถหนักขนาดนี้ ใส่ล้อซูเปอร์เด็กแบบนี้แล้วมันไม่ดุ้ง ทดสอบให้ดูเลยว่ามันไม่ดุ้ง นะ ไม่ต้องเป็นพวกพิสดาร เอารถใหญ่มาใส่ล้อเล็กเหมือนผมก็ได้ ใช้งานทั่วไปก็ใช้ได้นะครับอย่างวิบากอย่างนี้นี่โดดเนินโหดๆคุณก็สามารถที่จะใช้ล้อซูเปอร์เด็กได้เพราะผม test มาแล้วว่า มันแข็งแรงนะวิบากนี่ก็คือน่าจะชิวๆรถทั่วไปก็ใส่ได้นะครับในราคาที่ไม่ได้แพงมากนะครับ นะดีกว่าคุณแบบว่าไปใส่ล้อไม่มียี่ห้อแล้วก็ มานั่งหัวเสียกับล้อดุ้ง นะเอาไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อันนี้พวกคุณไม่ต้องสงสัยว่าผมทำอะไรนะผมกำลังเก็บ footage ล้ออยู่ เนี่ยนะฮะไม่มีทีมงานกูก็ต้องแบบว่า พึ่งตัวเอง พึ่ง yourself เดี๋ยวหันไปข้างหลังบ้างผมไม่รู้ว่าคลิปที่ได้มามันจะสวยหรือเปล่านะ แต่น่าจะสวยแหละ อันนี้อันตรายนะอย่าไปทำตามนะ